Veronica มากับคอสใหม่สุดสวย <laughs> หลังจาก nerf ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับสำหรับ Veronica นะครับหลังจากอัปเดต patch ล่าสุดนะ ก็โดนปรับพลังลงมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอามุมมองของ World Arena มาให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะ เดี๋ยวขอคนละ1ไลค์กับคนละ1 Subscribe ใน 3 วินาทีนะครับ เอาละครับ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยสำหรับรีวิวของ Veronica หลังจากที่ปรับใน World Arena มานะครับ ก็จริงๆตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่หลายๆคนก็จะ รู้สึกได้ว่าน้องอ่อนแอลงนะ แต่ความจริงก็จะบอกข่าวดีด้วยว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วก็เธออาจจะไม่ได้อ่อนแอลงขนาดนั้นนะครับ ก็ยังพอเล่นได้อยู่โดยเฉพาะใน World Arena นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งได้นะก็เร็วๆเลยนะครับสำหรับ Veronica นะครับ ตัวนี้ก็เป็น monster สาย Attack ตัวหนึ่งธาตุแสงนะครับ เป็น LD Nat 5 ที่เรียกได้ว่าเป็น top tier ตัวหนึ่งในหลายๆ season ที่ผ่านมานะครับ ก็นั้นเลเวล40 นะครับเป็นสาย Attack HP อยู่ที่ 1545 นะ เป็นสาย Attack ที่ HP สูงมากนะครับ Attack 823 นะครับ Defense 615 แล้วก็ Speed 104 นะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น monster คู่บุญตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่แบบว่าไอ้ผมก็ใช้มาในหลายๆ season นะ แล้วก็ช่วยทำให้เราสามารถชิงชัยได้อย่างง่ายดายนะครับ แต่ปรากฏว่าในอัปเดต patch ล่าสุดก็โดน nerf พลังลงมาแล้วนะครับในการทำ skill balance นะทุกรอบนะ ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องปกติของ Summoners War ในการปรับพลังนะครับ แล้วก็หลังจากปรับมาแล้วเนี่ย พอเราอ่านฉลากกับพอมาเล่นจริงมันก็เป็นคนละแบบกันนะ ซึ่งก็บอกได้เลยว่าน้องเล่นได้นะครับleader skill ใน Siege นะครับ เพิ่มเจ้าตัวความแม่นยำ 55%นะครับใน Guild Content นะครับEMP Shock นะครับผมอันนี้มีการปรับลดพลังลงมาแล้วนะ ก็คือเราสามารถที่จะเลือกเป้าได้ 1 เป้านะครับ แล้วก็เพิ่ม cooldown skill ของเป้าหมายใน2 turn นะครับแล้วก็ทีเนี้ยเป้าที่เหลือที่ไม่ได้เลือกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการลบ buff ด้วย แล้วก็เป็นการเพิ่ม cooldown skill 1 turn นะครับ ซึ่งตอนแรกอ่านมาหลาย ๆ คนก็จะให้ความเห็นว่าเอ้ยมันก็คล้าย ๆ กับไอ้เจ้าตัวแฮกเกอร์น้ำเลยนี่อะไรแบบนี้ก็คล้าย ๆ กันแหละครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าแบบเอ้ยมันก็เป็นธาตุแสงด้วยข้อดีของมันอย่างนึงคือมันเป็นธาตุแสงแล้วมันก็ไม่เสียเปรียบธาตุนะครับ แล้วก็ damage ธาตุนี้บวก 20% cooldown ลดลง 1 turn ถ้าเกิดว่าอัพ skill เต็มนะครับ ก็เป็นท่าที่ cooldown ค่อนข้างจะยาวในระดับหนึ่งนะเลสเปียนะครับท่านี้โดนปรับลงมาหลายรอบแล้วนะโจมตีศัตรูแต่ละตัวนะครับ 2-3 ครั้งนะครับผมแล้วก็มีโอกาส 50%ในการที่จะทำให้ติด debuff พิษด้วย 2 turn นะฮะหรือว่า continuous damage นั่นเองนะครับ ก็ท่านี้ถ้าอัพเต็ม activation ของการติด debuff พิษจะขึ้นมาเป็น 70%นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นท่าที่เอาไว้สาดใส่ศัตรูได้ค่อนข้างจะหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวแก้ CC แบบจูโน่แบบอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับSwift Slash โจมตีศัตรู 2 ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งทำให้มีโอกาสในการทำให้ศัตรูติด debuff slow 2 turn นะครับ ก็โอกาสถ้าเกิดว่าอัพเต็มก็อยู่ที่ 50%นะครับ ก็ข้อดีของตัวนี้อย่างหนึ่งเลยคือการ awake เสร็จแล้วใช่ไหมก็เพิ่มความแม่นยำ 25%นะครับ ซึ่งแบบไอ้ตัวนี้ทำให้ทำ stat accuracy ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ rune ก็คือจริงๆ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ใน PVE สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ใน PVE Arena ได้ก็น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน World Arena กันเลยนะ ตอนนี้ก็แบบมี costume ใหม่ด้วยนะครับ ก็ตัว costume ใหม่ของน้องเนี่ยก็ถือได้ว่าสวยฟิ้งฟังฟลุงฟลิงกันเลย <laughs> นะครับสำหรับคนที่เล่นเจ้าตัว Veronica นะก็ถามว่าแบบซื้อมาใส่แล้วคุ้มไหมอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยผมมันก็น่าจะเล่นได้นะ มันไม่ได้แบบว่าถึงขั้นที่แบบต้องถอด rune ทิ้งอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังมีตำแหน่งที่มันเล่นได้ในการเพิ่ม cooldown ที่ดีด้วย แล้วมันก็จะมีความพอดีกันในการทำทีมด้วยนะครับ ก็อย่างเช่นแบบการเล่นกับโอลิเวอร์กับอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบว่ามันเข้าที่เข้าทางมากมากขึ้นใช่ไหมมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ส่วนที่มันเคยเกินอย่างเงี้ยมันก็กลับมาพอดีได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็อย่างเช่นทีมที่ผมเล่นละกันเดี๋ยวเรามาดู rune กันก่อนนะครับ rune ของ Veronica ที่ผมใช้นะเนี่ยผมก็ตอนนี้ก็แบบ speed ก็ลงมาหน่อยนึงแล้วนะครับผมก็จะเป็น rune ที่เป็นSwift นะครับผมแล้วก็อะไรก็ได้คู่หนึ่งนะครับก็จะเป็น rune ที่แบบของผมบวกหลัง 218 นะครับของเดิมเนี่ยน่าจะอยู่ที่บวก 222 มันก็ลดความเร็วลงมาน้อยหนึ่งนะครับเพื่อที่ตอนนี้ผมมาเล่นคู่กับทีมที่เป็นซิริ ลมด้วยนะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นช่วงทดสอบนะครับแต่ว่าทีนี้ก็คือมันก็จะเป็นนี่นะครับตัว Artifact นะเราก็เน้นการโจมตีแบบ multiple hit นะสำหรับตัวเจ้าตัว Veronica นะครับธาตุแสงนะแล้วก็ Attack ต่างๆนะครับถ้า3บวก Accuracy 20% พยายามทำให้ Accuracy ถ้า3เป็น 85 ให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ายิงไปแล้ว พลาดอย่างเงี้ยยิงไปแล้วติด resist อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นเรื่องปกติของ Veronica จริงๆจริงๆสำหรับผู้ที่ใช้มาเยอะจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับนี่ครับก็อะไรก็ได้คู่หนึ่งเป็นตัวออกก่อนเนาะแล้วก็เพิ่ม skill cooldown นะครับ ก็ Artifact นะครับซ้ายขวานะก็เป็นเนี้ยครับผมก็ใส่เป็น HP ทำให้แทงเยอะๆทำให้แทงเยอะๆนะครับแล้วก็เน้นการโจมตีแบบ multiple hit แทนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูใน World Arena Replay กันนะครับทีมที่ใช้เนี่ยผมก็ใช้คู่กับ Oliver นะพอเอามาใช้กับ Oliver แล้วมันก็จะมีความพอดีกันอย่างไม่น่าเชื่อซ่อนอยู่ด้วยนะครับสำหรับ Veronica นะครับก็คือเจ้าตัว Veronica เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามาถึงปุ๊บเรารี skill cooldown ฝั่งศัตรูใช่ไหมครับมันก็จะแบบมันจะเลือกเป้าคือของเดิมเนี่ยเพิ่ม cooldown skill 2 turn หมดเลยทุกตัวใช่ไหม แต่ว่าทีเนี้ยพอมันเล่นกับโอลิเวอร์มันก็จะมีจังหวะที่โอลิเวอร์มันเข้าไปยิงซ้ำได้นะครับอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้แบบ cooldown มันพอดีพอดีเลยนะเกมนี้แบบว่าเสี่ยงมาก <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับนี่ก็เป็น Veronica คอสใหม่ EMP Shock นะปุ๊บเห็นไหมฮะ EMP Shock ตรงนี้ก็เพิ่ม cooldown ได้เห็นไหมป้าไฟใช่ไหมฮะป้าไฟเนี่ยไม่ติด skill cooldown แย่ละอันนี้ก็เรื่องปกตินะครับแล้วเวลาการแต่ว่าเวลาการกดเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณามากขึ้นหน่อยหนึ่งนะอย่างเช่นอันนี้ผมเลือกกดไปที่เจ้าตัวนกแก้วนะครับผมเลือกกดไปที่นกแก้วน้ำเพราะว่านกแก้วน้ำเนี่ยเป็นตัวที่ถ้าเกิดสมมติว่าได้ใช้กลางโล่เนี่ยเกมเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆนะครับ เนี่ยมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับแบบลำดับการคิดในการรี skill cooldown อะไรมากขึ้นนะนี่ฮะ รี skill นะครับอันนี้ Battle Cry ก่อนปึ้งทีหนึ่งนะครับ อันนี้เอกโชคดีกระโดดแทงป้าเลยนะเนี่ยถ้าเจอป้าต้องทำอย่างนี้นะครับต้องกระโดดแทงทะลุเข้าไปนะครับ เนี่ยแล้วก็ยิงปึ๊บ เนี่ยครับเข้าไปนะ เนี่ยก็คือเรามาดูในจังหวะของการเล่น Veronica นะ Veronica ก็เป็นตัวที่แบบอาจจะต้องแบบ ดูตัวเป้าที่เรายิงตามเข้าไปมากขึ้นนะอย่างเช่นตัวที่แบบว่ามี skill cooldown นานๆอย่างเงี้ยเรายิงพวกตัวนั้นก่อนนะครับ ตัวไหนที่แบบว่าเรา skill cooldown มันสั้นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันเราก็ไม่ต้องไปเลือกเป้าตัวนั้นนะครับให้มันรี skill cooldown ลบปีกพออะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยครับก็ผมเล่นสิริลมด้วยสิริลมก็อยู่ในรีวิวที่แล้วแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปรับชมรีวิวกันได้นะครับเนี่ยปุ๊บปุ๊บโอเคเนี่ย EMP Shock ใช่ไหมเข้านกแก้วเหมือนเดิมนะอันนี้เข้านกแก้วเหมือนเดิมเพราะว่านกแก้วเป็นตัวสำคัญนะครับ ก็เนี่ยยิงรี skill cooldown เห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้คือจาก1 turn ใช่ไหมก็สามารถดันโอลิเวอร์กลับมายิง skill ทับเข้าไปได้เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยก็ยิงตัดนกแก้วไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำ damage เลสเปียปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ คอสใหม่เลสเปียก็สวยดีนะ <laughs> สำหรับ Veronica นะครับก็ยังเล่นได้นะเนี่ยก็ transportation slash ต่อเลยปุ๊บนะฮะปึ้ง slow ศัตรูด้วยนะทำ damage ด้วยนะครับอันนี้ก็สิริลมก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองมาดูอันนี้บ้างอันนี้ก็จะเสียวๆหน่อย <laughs> อันนี้ก็จะเสียวๆหน่อยนะครับก็จะเสียวๆหน่อยอย่างเกมประเภทนี้ก็เนี่ยผมก็ปุ๊บได้รี speed นะครับ EMP Shock ใส่จีนไฟก่อนนะครับเพราะว่าจีนไฟก็เป็นตัวที่แบบว่า ไม่สิถ้าจีนไฟเป็น Swift ใช่ไหม อ๋อแต่ผมยิงใส่จีนไฟเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแบบอันนี้ก็ศัตรูค่อนข้างเร็วด้วยนะ เนี่ยครับก็ต้องแบบเลือกเป้าดีๆอะไรแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเจาะนะครับ จึ๊บแล้วก็ เนี่ยครับเกมนี้จะเสียวๆหน่อยนะจริงๆไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ที่แบบว่าเจอ DK ไฟแล้วก็เอา Veronica เอาตัวฮิตเดียวมาสู้อย่างนี้นะแต่อันนี้ก็ถือว่าแบบลองเสี่ยงดูนะ ลองลุ้นดูนะครับ เนี่ยปุ๊บฟัน slow นะครับเอาม้าชนตึ๊บเข้าไปนะครับ ปุ๊บใส่ buff อมตะนะครับตอนนี้แบบว่ากะว่าจะแบบเอา buff อมตะแล้วก็เข้าแลกกับ DK ไฟลุ้นๆเอานะแต่นี่ดูเขาวิดเลือดนะ วิดเลือดแบบไร้มนุษยธรรมมากเต็มหลอดตลอดนะครับเนี่ยเราก็ใส่ slow เข้าไปนะ แล้วก็เนี่ยครับค่อยๆ heal แทงปึ้ง โครมนี่ครับก็แทงเจ้าตัวนานะไปก่อนนะครับเนี่ยเลสเปียปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมฮะทำ multi-hit ทำ dot ได้นะครับ ฟันโชกอันนี้โชคดีไลก้าไม่สวนนะถ้าไลก้าสวนนี่อิ่มเลยนะ ปุ๊บปุ๊บ swift slash นะครับเรียบร้อยนะครับ เรามาดูอีกเกมหนึ่งนะเนี่ยซอสซี่นัทนะอันนี้ให้ดูในมุมที่ฝั่งตรงข้ามใช้ด้วย นะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามที่ใช้เวโรก็มีเหมือนกันนะเห็นไหม ชึบชึบกระโดดฟันนะ เนี่ย Veronica ก็ยังเป็นตัวที่ได้รับความนิยมในการที่เป็นตัวตัดความเร็วสูงอยู่นะครับเห็นไหม เนี่ยปุ๊บอันนี้โชคดีว่าผมแบบโดนผมได้ตัดคือแบบว่าเวลาที่ผมเจอทีมฝั่งโน้นเล่นแม็กซ์มิเลียนที่ผมต้องเอาริวน้ำใส่เข้ามาดูเข้ามาทุกทีเลยนะ <laughs> เอามาเล่นเกมสวนนะครับอันตรายมากนะ เนี่ยครับปุ๊บเจ้าตัวกาบิล่ากลับมานะ EMP Shock ปึ้งเห็นไหมฮะก็ยังเล่นได้เห็นไหมก็ยังเล่นได้นะครับก็เล่นในตำแหน่งเดิมที่เป็นตัวแบบไอ้เปิดแล้วตัดจังหวะได้อยู่นะครับ แต่รอบนี้ลองให้ฝั่งนู้นเร็วๆบ้างสิรอบนี้ผมเอาโพล่ามืดมาตั้งรับเลยนะครับ เนี่ย ชึบนี่ปาปิ้วปึ้งปึ้ง ก็ ตึงรี skill นะครับ เฮ้ยอันนี้เป็น stun เหรอเนี่ยอ๋อนี่เป็น อันนี้แบบว่าเป็นเวโรสาย stun นะนี่ผมเอาพายุระเบิดตูมเข้าไป นะครับจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าแบบพอ มันมีการปรับตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมก็จะเริ่มแบบมีแนวคิดในการเล่นเปลี่ยนไปนะอันนี้เขาเล่นเป็น stun น่าสนใจตอนแรกผมก็ลืมสังเกตไปว่าอ๋อมันเป็น stun เหรอเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตัว Veronica ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเอ้ยผมว่ามันยังเล่นได้โดยสรุปคือมันยังเล่นได้แล้วก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่ทำตำแหน่งเดิมได้ค่อนข้างจะดีนะแบบสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้โหดร้ายเหมือนแบบในฉลากมากขนาดนั้นนะครับก็เอาไปเล่นกับโอลิเวอร์ก็จะเห็นผลแบบไอ้ที่แบบชัดเจนขึ้นละกันก็บอกว่าแบบมันก็เสริมพลังกันดีอยู่เดิมแล้วอันนี้ก็เสริมให้ดีเข้าไปอีกนะครับก็นี่ก็เป็นตัว Veronica นะครับแล้วสำหรับคนที่อยากจะแก้ Veronica นะครับก็ใช้พวกแบบจูโน่อะไรพวกนี้ได้เนาะตัวแก้ CC อะไรแบบนี้นะครับหรือตัวเร็วๆอย่างเอสนาอย่างเงี้ยเอสนาก็เข้าไปฟันได้นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะไอ้เจ้าตัวซิริลมเนี่ยที่ลองมาใหม่ก็ได้นะครับก็สามารถไปดูรีวิวก่อนหน้าได้ก็เพื่อนๆที่เป็นแฟนๆ Veronica แล้วจะซื้อคอร์สแล้วลังเลอยู่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับซื้อได้ใช้ได้อยู่นะตัวนี้แล้วผมคิดว่ามีหลายคนใช้อยู่ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเราเจอในวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเวโรยังเล่นได้นะจ๊ะ